อ้าว อาจารย์ชู
โอ้ สวัสดีครับ
รู้ได้ไงว่าฝนตก
โอ้ก็โทรไปถามกันเนาะ
โทรถามใคร
โน่นข้างบนนู่น
โทรถามข้างบน
คุยกันรู้เรื่องหมดแล้ว
โอ้ตาย ตายแล้วเป็นเทวดาแล้วงั้นนะคุยกันรู้เรื่องอะเดี๋ยวจะหันหลังทำไม จะหันหลังทำไม
อะไร ฮะ
คุยกับเทวดารู้เรื่อง
หันหลังทำไมก็คุยกันนี่
มีเพลงใจไหน
เอ๊ะ
โม้นะ
อะไร อะไร
เอา มา
อะไร
ไหนว่าจะเลี้ยงอ่ะ
การเสียหาย
โอ้ตายผม
500อ่ะ
หัวจะปวด
กรรมการครึ่งหนึ่งเนาะวัดครึ่งหนึ่ง
แล้วเมื่อกี้ยังไม่ได้ใช่ไหม
สองกระป๋อง สองกระป๋องเอง
สองกระป๋องก็ตกไปเท่าไหร่
เนี่ย
120 บาท
120 บาทก็เอาไว้วันหลังไม่ได้นี่
วันนี้แหละมาแล้วนี่
เหลืออีก
เหลืออีกสอง
เหลืออีก380 บาท
นั่นเห็นไหมไอ้ที่เจ้าของอ่ะไล่เอาไล่เอาไอ้ที่คนอื่น <laughs> หักตลอด อย่าสิ <laughs> เราต้องให้มันไปด้วยกันไปเรื่อยๆ โอ
ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
้ย ทำไมไม่ได้มันเป็นไร
ได้นี่บรรยากาศให้เนี่ย
<laughs> ดูเห็นไหมเวลาซื้อให้อ่ะก็ไปกอดอยู่นั่นแหละ
อันนี้ของเสียศูนย์เนี่ย
อ๋อกินของสีซุนใช่ไหมของผมกินหมดแล้ว
ใช่
ไม่เป็นไงงั้นก็เดี๋ยวผมถามอาจารย์ชูดีกว่า
เดี๋ยวมา
<laughs> เดี๋ยว <laughs> อะไรมาถึงว่าให้ซื้อมาอะไร เ
<laughs> ว่า
ดี๋ยวรู้ได้ยังไงว่าฝนตกนี่
ฮะ
รู้ได้ไงว่าฝนตก
โอ้ก็บอกว่าโทรไปคุยกับเขาแล้ว
โทรไปคุยกับเขาแล้ว คุยกับใคร
เออน่ะ ขับรถมาเล่นมา พอดีเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ฝนตก
วันนั้นน่ะ ไอ เล็กอุบลน่ะเขาโทรบอกว่าจันชูกลับบ้านแล้ว
นอนเล็กมันเริ่มเล็กบ่
ที่น้องก็น้องมันน้องมัน
บ่
จันชูกลับบ้านแล้ว
นะ อ๋อเดี๋ยวมันเพลง
เล็กหลัง ฮะ
ใช่ที่ผมบ
เล็กหลัง
ดูเพลงข้างใจไหน
อกว่าฝนไม่ตกไง
ตื้อเราให้ไปโรงงาน
แล้วจันชูกลับบ้านเล็กบนน่ะเขาโทรมาหาผมสองรอบนะ
คนเราเมียนบนเตียงได้ยังไงเนี่ย
เขาคิดว่าผมโกหกเขาไงผมว่า
เก็บมันเมียนตีหรอเพราะเป็นเอาเบียดโรงยางเนาะ
ไหน
พวกอื่นพวกอะไรไม่มีเลย
ไม่มีไม่มี
ใช่มันเหม็นเนาะ
ครับ
มันเหม็นมันเหม็นอึ่งมันเหม็น
ใช่มันไม่มี
มันต้องหนี
มีความเหม็นเอาอันนี้เรื่องจริงเลย
นี่คือนี่มีแล้วนี่
ใช่ไหม
ดูแมงมันออกแล้วนี่ นี่เตรียมจับเลยนี่ ตามถนนนี่
เดี๋ยว ผมถามจันชูหน่อยจันชูเวลาต้มอึ่งอ่ะแล้วเวลาผ่าท้องมาเคยเห็นแมง
ถือโทรศัพท์นิ่งๆวะจะไปสั่นทำไมอ่ะ
ไอเวลาผ่าท้อง
ไม่มี
ไอแมงไอเนี้ย
ไม่มีคนแรกอ่ะ
เน่า
คน
เอาแ
แรกคนสองไม่มีหรอก
ล้วอึ่งมันกินแล้วมันไปไหนหมดอ่ะ
เอา ก็เราเอาขี้มันออกแล้วนะ
<laughs>
มันจะมีได้ไง
โอ้เราหัวเราะเราหัวเราะ <laughs> โอ้ เนี่ยกอดมับ
บ้านมาสลอให้ได้นะ
ฮะ
บ้านมาสลอ
เอาคลิปนี้คลิปสนุกสนุกครับคลิปฮาฮา
ลอง ลองอยู่ว่าหิงโกรธผัดเผ็ดดูอ่ะอร่อย
ทำไงอ่ะ
ผัดเผ็ดเอามาลวกก่อน
นั่นแหละ
เออเนาะเป็นไปผัด
ลวกแล้วก็ที่เอา
เสีย
ขี้อะไรมันออกแล้วก็สับสับสับแล้วก็เอามาลนลนลนแล้ว
สับสับเละไหม
ให้มันสุกนิดนึงก็
ไม่
ผัดเลย
สับเละไหม
เละ
เละเลย
เอียดละเอียด โอ้ยเละเกินไป
เอาไอ้นั่นอะทุบเลย
<laughs>
สากอะทุบ เอาให้บนให้มนไปหมดเลย
ใช่ไหมใช่ไหมเออต้องเอาถึงขนาดนั้นเลย
เออไม่ค่อยได้ไม่เคยได้กินเลยเนี่ย อึ่งผัดกะเพราเนี่ยไม่เคยกินเลย
เออ
ผมทำกินแล้ว
ใช่ไหม
อร่อยอร่อยกว่ากบอีกพี่
เออ
ว่า
ครับ
ผมก็ไม่เคยได้กินแต่
กบมันจะคาวไง
แต่ฮะ
กบมันจะคาว
อึ่งอะไรนะผัดกะเพราเหรอ
มันจะคาวกว่าอึ่งกบอ่ะ ลองสังเกตดูอ่ะกลิ่นอ่ะกลิ่นมันอ่ะ กะลันไหมหรืออาบ
ไม่เราก็ใส่ใบกะเพราเยอะๆสิ
แต่ฮีเนี่ยเป็นผัดงานเจียงเก
เออเออ ผมเคยกินแต่กบ
ลองผัดมือหิงโกรธเลย
ใช่ไหม คือเราล้างสะอาดแล้วก็ผ่าท้องล้าง
โอ้โห
ใช่ไหม
โรบอลแจงตลอดเลยเมื่อกี้นี่
<laughs> เออเดี๋ยวก็มาตามมานี่แหละ บอกมาเลยฝนตก
โล
เลย
ตกอยู่ตกอยู่
ทัดไปมาเลย นี่ออกดีแล้วนี่แบบเนี้ยตกเนี่ยนะ
ครับไปรับช่างตูนด้วยเด้อ
เดี๋ยว พรุ่งนี้เราจะให้ช่างสิงห์
ครับช่างตูนผมออกมา
พ่นสีจริงเลยไหม
อ๋อพ่นไม่ได้หรอก
ก่อนไงช่างตูนโทร
ทำไมอ่ะ
มันชื้นมันชื้น
ตาม
อ๋อแดดยังไม่ออก
ครับ
ต้องพ่นแบบแดดออก
ครับ
ใช่
อ๋อ
ตกอยู่
ถ้าแดดออกพ่นได้อยู่ช่วงนี้
ครับผม
ใช่ไหม อืม
โอ้ มากันแคมเลย
เขาจะมาตามนี้บ่ ไอ้เล็กอุบลใช่ไหม
เดี๋ยวลืม
นาน ว่าแล้ว
บอกว่ารับ
เราลืมใจใจไง
ตาย
เออถ้ามางี้ออกมาอยู่
เคยจอดรถแล้วก็เดินเลย
เออ เดี๋ยวผมจะแกล้งไปโทรบอกเขาว่ามาเลยมาเลยฝนตกว่างี้
บอกรับคุณ
บอกแล้ว
อืม
โทรไปอ่ะเดี๋ยวพี่เล็กไปรับ ต่อโรซี่นะเชียงตูน
อืม แล้วงานเป็นไงต่อเนื่อง
เออยาวหน่อย
ยาวใช่ไหม
ได้ឆ្នាំនេះទៀត ឆ្នាំ ក្រោយ ទៀត
ยาวแหละฝนตกเนาะ
ไม่อยู
ไอ้ที่ยาวคือฝนตก
่จนสิ้นอยู่จนสิ้นปีเลยใช่ไหม
ឆ្នាំក្រោយទៀតណោ
ใช่ไหม โอ้ดีแล้ว
ฮะ
ดีแล้ว
แต่พี่งานมันเดินนะ
ใช่
รถอ่ะเดิน
ไอเรื่องนั้นเป็นเรื่องปกติ
เดินเลย
ไอเรื่องรถเดินนะเป็นเรื่องปกติ
เดินทั้งวัน
เดินทั้งวัน ก็คือกลับมาเปลี่ยนโซ่ใหม่เลย
ชูที่นี่ไม่ต้องเดินเด้อชู
อ้าว
เองไม่ต้องเดินนะ
ทำไมอ่ะ
เองเอาบุ้งกี้เกาะแล้วเองดึงไปเลยเด้อ
<laughs>
บุ้งกี้เกาะดึงไปเลยไม่ต้องเดิน
ใจนี่ ถ้าฝนตกได้อยู่ ฝนไม่ตกนี่ลากไม่ไป
เอาจริงนี่ตรงเนี่ย
เออ
เปียกๆบุ้งกี้เกาะนี่ดึงไปเลยดิ
โอ้
ไม่ต้องเดินเลย
ย ตาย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 นี่ คือเอางี้ไป ถ้ากลับมาเข้าบริษัทนี่ต้องเปลี่ยนโซ่ใหม่ไหม
ก็เลยรองมาอ้ออะไร
เปลี่ยนใหม่หมดเลย เออ roller ข้างล่าง <laughs> เปลี่ยนใหม่หมดเลย แต่แค่เรียเปลี่ยนแล้ว เออเป็นไงล่ะทีนี้
เป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะ
เนี่ย
สบายไหมล่ะ
มันได้ผลเนี่ยช่วยมันได้ดี
เออ
มันไม่กินโซ่
ใช่
เออ
ถ้าแห้งนี่เรียบร้อย
ถ้าแห้งนี่โอ
เดิน้แงนออนแงนออน
อะไรเนาะใครอยู่ใกล้ดิ
<laughs>
เลยเดี๋ยวฟัง
โอ้
นี่ถ้าได้ไปแท็กเล็กด้วยเนาะแจ๋วเลยเนาะ
อะ
สบายเลย
เออ
ใบแท็กเล็กไอ เล็ก เล็ก
ไม่ใบเทค50
มันบิดง่าย
ใช่
เซนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ใบแท็กเล็ก
ใช่
ไม่ใช่ใบแท็กเหล็ก
เออก็เหล็กกันเลย
<laughs> เพราะพลเขมรพูดไงมันก็จะเหมือนกัน
เฮ้ยหน้าฝนแล้วเอาตูดหม้อเข้าไปดีกว่ามั้ง
เออเอาตูดหม้อเข้าไปไหม เขาจะให้ตูดหม้อเข้าไปไหม
ไม่ให้หรอก
ไม่ให้หรอก
ทำไมอ่ะ
เขามีรูปไปแล้ว
ไม่ราคามันเท่ากัน
ไม่ได้ก็มันรถมันคนละสเต็ปเนาะ
ถ้าเท่ากัน
ใช่ไหมล่ะ
มันยกไม่ไหวหรอก
ทำไมว่ายกไม่ไหว
ปอกเก็ตนะ เลยปูนมัน
ทำไมว่ายกปูนไม่ไหวยกได้
กระดกเลย
ไม่ได้ไม่ได้
บานเต้
อ๋
อันนี้ไปยืด
104 ช่วงล่างมันยาวกว่าดิ
อ ใช่ไหม
ครับ
เยอะบะยืดพอ
อ๋อ
ช่วงล่างมันยาวกว่า
ไม่ใช่ว่าเทใกล้ๆนะมันต้องยืดออก
เออ เออ
เวลาเดินไป
สมพอแต่เอวมันเสียไว
เลยนี่ก้อนปูนนี่ ยกให้หน่อยยกให้หน่อยเลย
เออ
จากการเปลี่ยนเอา
ฮะ
ส้มลายเข้าไปดีกว่า
เออเอาสมลายอะไรดีกว่าเว้ย
อืม
เอาราคาเท่าเดิม ราคาเท่าเดิมเลย
ใช่ไหม
เออ
เอา
แต่เปลี่ยนขนาด
แต่ให้ใหญ่กว่าเดิมอีก แล้วคุ้มอ่ะคุ้มกว่าเนาะ
เอาอำเภอตอนนี้อำเภอบ้านกวดฝนตกครับที่ไหนฝนตกครับผม
เออ
ว่าถ้า
คอมเมนต์มาบอกผมด้วยครับ
รถนี่แบบประหยัดไฟหน่อย
เนี่ยอาจารย์ชู
นี่กินโยนเอาวันนี้
เขามาจับ
จะเซฟไฟ
ใช่
อึ่ง
บานเลย
รถมันประหยัดน้ำมันเนาะ
ประหยัด
อาจารย์ชูเขาบอกว่าเขาเคยได้อึ่งจากบ้านกรวดแบบ 4-5 กิโลวันนี้เขาก็มาจับครับ
งูไงเนาะ สามารถจับเบอร์
ใช่
เนาะ
ใช่ อ่ะ
ไอ้ตาลว่าได้ 40 กิโลอ่ะ วันนั้นที่มา ตอนเช้ามันเอากบให้ยายอ่ะ กบ 200 บาท
แกได้กบด้วย เห็นแกโพสต์
เนี่ย มันจับตรงนี้ แถวทุ่งนานี่แหละ
กบนะ
อึ่งอ่ะ ทั้งอึ่งทั้งกบเลย จับ
โอ้ เจียงตูนนี่ชอบนะ ชอบกบ ยังไม่ได้กินกบเลย
วันนี้อาจารย์ชูเขามาจับอึ่งเช่นเคยนะครับ
อีติ้งแบตอะไรมาเลย
ก็รับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม